โอ้โห ไอ้สัตว์ เอ้า โอเคโอเคโอเคมา เออ มา กูอัดคลิปละ หมอหมอ หมอ ดีจริงๆฮัลโหล
เอาหมอใส่บินน่ะ
ไอ้กูเช่พี่อัดคลิปละ
เอ๊ะเดี๋ยวหมอให้เดี๋ยวหมอให้20,000เลยหมอให้20,000เลยมามามาหมอขึ้นมาหมอ
ไปกูเช่หารถไปก่อนพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมด
น่าไปกับคันแดงดิ เฮ้ยคันนี้ได้นี่ว่ะไปไปขึ้นมาพี่ชายพี่ชายขึ้นมา ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
มันนั่งได้สองคนมันนั่งได้สองคนโอ้ยเฮีย
สี่คนไม่ใช่เหรอ
สี่นั่งได้สี่
โอ้หมอโอ้หมอ
นีออนนั่งได้สี่คน
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ชาย
ไปไปไปนีออนนั่งได้สี่คนอ่ะนีออนอ่ะ
มาดิพี่ชาย
โอ้ยให้กูนั่งคันไหนเนี่ย
มึงโง่แท้วะนีออนเออ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาคันนี้อ่ะ คันไหนก็ได้นั่งนั่งสักทีเถอะ
โอ้
เนี่ยขึ้นมาดิพี่ชาย
ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ คันแดงก็ได้ไปนั่งคันแดงไป
อุ้มกูดิอุ้มกูดิจิกชิกอุ้มกูดิ
ไม่ได้ เอาดูดิมันฆ่าหมอ
โอ้เอาอีกแล้ว
โอ้โอ้ดูดิดูดิดูดิโอ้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  โอ้
เพราะอะไรไอ้เขียว
โอ้เออดี
เพราะอะไร
ดีกันจริง
มานี่มานี่ตาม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 มาตาม
ตามมานี่ตามมานี่
ตามมาตามมาตามมาตาม
จะบอกนะบอกตาม
ๆมาเล่นเพิ่งเข้ามาเล่นได้วันเดียวกูโดนแล้ว เออดีมากเลยดีจริงๆ มึงดีจริงๆไอ้เหี้ยเล่นได้แค่วันเดียวไอ้สัตว์ กวาดคลิปแล้วไอ้เหี้ย ควายเลยเปล่าควายเลยเปล่าไอ้สัตว์มาเย็นแม่หมาควายเย็นแม่ควายควายโง่โง่ทึบทึบทึบไอ้เหี้ยทึบสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเถียงไม่ได้ดิสัตว์ สัตว์เย็นแม่ควายอะไรเหี้ยควายอะไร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 ล่ะสักควายอะไรสัตว์ควายอะไรควายอะไรควายอะไรควาย ซุปเปอร์กอทึมซุปเปอร์กอทึมซุปเปอร์กอทึม ดีจริงๆเซิร์ฟเนี่ย ตังกูติดลบเลยเฮีย ไอ้สัสไอ้เฮีย มาคนเดียวแม่งก็แพ้ไอ้เหี้ยควาย จำไว้เหี้ย